ต้องปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ เพื่อให้อยู่ได้เพียงข้ามมื้อไป กับลมหายใจที่บ่มีเธอ ฮักเจ้าหมดหัวใจ แต่อ้ายได้เพียงน้ำตา ถิ่มกันซา เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เมื่อทนบ่ไหวทางใครทางมัน จบเท่านั้น กับสัญญาห่างๆ เมื่อทนบ่ไหวก็คนละทาง ใจเป็นลายต่าง ให้นางนั้นถิ่มอ้ายสาว บ๊ายบาย